ศคืออะไร ภาคฟ้า ภาคดิน ภาคคนคืออะไรตรงนี้นะครับ คือถ้าพี่เข้าใจตรงนี้ได้อะ แล้วโชคก็อดไม่ได้ที่จะอยากจะอธิบายในเรื่องนี้ การสวัสดโปรเจกต์ การวาง business model ตรงนี้นะครับ เพราะชีวิตคนน่ะ มันต้องรู้ความจริงของของของเชิงธุรกิจอะครับผม ดังนั้นตรงนี้พี่ก็ต้องรู้ วันนี้โชคอาจจะไหลยาวนะครับ แปลว่าสอนยาวไม่ได้ถามตอบอะไรมาก แต่โชคจะจำกัดเวลาให้ครับผม พี่ครับ โชคลืมถามขอโทษทีครับ พี่ครับรบกวนเช็คภาพเสียงให้โชคด้วยว่า ภาพเสียงเป็นยังไงบ้าง พอชัดไหม เพราะช่วงนี้นะครับ เวลาประมาณทุ่มสองทุ่มสามทุ่มอ่ะ อินเทอร์เน็ตแถวบ้านโชคนะครับ มันจะมีปัญหา เหมือนช่องมันไม่พอมั้งครับ คนมันก็เลยสัญญาณมันก็จะ delay เมื่อคืนโชคไลฟ์ฮวงจุ้ยก็มีปัญหาโชคไม่ค่อยโอเคเลยครับผม โอเค ภาพเสียงชัด พี่ครับ พร้อมยัง จริงๆนะครับ การเรียนรู้ในเรื่องเทคนิคในการคำนวณน่ะ มันจะจำเป็นต่อเมื่อ เราเป็นอาจารย์สอนฮวงจุ้ยอะครับพี่ที่จะไปสอนลูกศิษย์นะครับ แต่ถ้าในการใช้งานของคนทั่วไปนะครับ ดูตารางสำเร็จที่โชคทำให้อะง่ายสุด อันเนี้ยง่ายสุดเลยนะครับผม ดังนั้นนะครับ ในภาคคำนวณในภาคอะไรนะครับ แค่รู้ที่มาที่ไปไม่ต้องเอาเป็นเอาตายกับมันนะ ได้ไม่ได้ยังไงนะครับ เปิดตารางสำเร็จแล้วก็ลอกสำคัญที่สุดในการเรียนคือการแปลความหมายและการอ่านคู่ดาว และวิธีปรับแก้ เริ่มเลยนะครับผม พี่ครับโจทย์ อันนี้คือโจทย์นะ บ้านนะครับ สร้างเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต้องรู้นะครับว่าเป็นยุคอะไร องศาทิศหน้าบ้าน หน้าบ้านประจันที่องศา สามสิบ องศา นะครับ ทิศย่อย เอ็น อี หนึ่ง ก็มาดูนะครับว่า บ้านสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบ สร้างเสร็จนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่ในยุคอะไร เห็นไหมครับ ดู สี่สิบเจ็ด ถึง หกสิบเจ็ด แสดงว่า หกสิบ นะครับ อยู่ในยุค แปด แสดงเราได้ข้อมูลแล้วว่าบ้านเป็นยุค แปด องศา สามสิบ องศา นี่ไง เห็นไหม ดูตรงเมาส์โชคนะครับ เขียวๆ สามสิบ องศาตรงเนี้ย เราก็รู้แล้วว่าหน้าบ้านเป็นทิศ เอ็น อี หนึ่ง เมื่อพี่ได้ข้อมูลตรงนี้ พี่ก็ต้องมาเขียน เห็นไหมครับ ยุคแปดอยู่ตรงกลาง หน้าบ้านเป็น เอ็น อี หนึ่ง เห็นไหมครับ ถ้าพี่ได้อย่างนี้แล้วนะครับ step ต่อไป พี่ก็ต้องอะไร พี่ก็ต้องนะครับ เอาดาวประจำยุคตรงนี้นะครับ มาเดิน มาเดิน แล้วอาทิตย์ เอ็น อี ที่ได้นะครับ ก็มาเขียนทิศรอบให้ได้ เนี่ยนะครับ เวลาเรามาเดินดาว เห็นไหมครับ เรารู้ว่าหน้าบ้านเป็น เอ็น อี หนึ่ง ข้างหลังก็ต้องเป็น เอส ดับเบิลยู นะครับ เราก็ลงทิศทั้งแปดให้รอบ เห็นไหมครับ ยุคแปดก็มาลงในดาวตำแหน่งนี้เห็นไหมครับ ดาวประจำยุคเพื่อหาดาวประจำพื้นที่ ดาวประจำยุคนะครับ ให้เดินบวกเสมอก็คือ แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วสุดท้ายนะครับ เราก็อะไร เก้า อยู่ เอ็น ดับเบิลยู เห็นไหมครับ เก้า เอ็น ดับเบิลยู ก็ไปลงตรงเนี้ย เก้า เอ็น ดับเบิลยู ลงตรงนี้เห็นไหมครับ หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู ก็ลงลงช่องเนี้ย ดาวประจำยุคจุดไข่ปลาสีแดงนะครับ เราก็ต้องเอาดาวตรงนี้นะครับ ลงให้ตรงทิศในตำแหน่งจุดไข่ปลาสีแดง เราก็จะได้เป็นอันนี้เห็นไหมครับ ก็สำเร็จขึ้นมาให้เราเห็น อันนี้เราเรียกว่าเดินดาวประจำยุค เพื่อหาดาวประจำพื้นที่ ตรงนี้มันสำคัญนะครับ การรู้ถ้าจำไว้นะครับ ในวิชาดาวเหินช่องกลางคือต้นกำเนิด ช่องกลางคือ center คือตำแหน่งสตาร์ท ตำแหน่งดาว เอส อี นะครับ คือ finish นะครับ คือเส้นชัย คือจบ แสดงว่า เอส อี จะมาเชื่อมกับ center อยู่เสมอ ทำไมเราต้องเดินดาวประจำยุค ทำไมเราต้องรู้ดาวประจำยุค เพราะดาวประจำยุคจะใช้ในการหาดาวประจำพื้นที่ ถ้าเราไม่ได้ดาวประจำพื้นที่จำไว้เลยนะครับ ตำแหน่งภูเขา ตำแหน่งสายน้ำเราจะหาไม่ได้ ดังนั้นการรู้ดาวประจำยุคที่มันยุคแปด เพื่อเอาดาวประจำยุคมาขับหาดาวประจำพื้นที่ ทำไมต้องขับหาดาวประจำพื้นที่ เพราะอะไร ดาวประจำพื้นที่หน้าบ้านจะกำเนิดสายน้ำเห็นไหมครับ สองจะมาอยู่ตำแหน่งนี้ ดาวประจำพื้นที่หลังบ้านจะกำเนิดภูเขา ก็จะขึ้นมาอยู่ตำแหน่งนี้ แสดงว่าช่องตรงนี้ก็จะเป็นห้าสอง เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูไฟล์ที่โชคทำให้ เห็นไหมครับเนี่ย ก็แปลว่าดาวภูเขาอยู่หลังบ้าน ก็คือดาวประจำพื้นที่ที่อยู่หลังบ้าน จะยกขึ้นมาเป็นตำแหน่งกำเนิดภูเขา ดาวประจำพื้นที่หน้าบ้านนะครับ ลากลงมาก็จะให้กำเนิดสายน้ำ ดังนั้นนะครับ พี่เห็นยังว่าความสำคัญในการหาดาวประจำพื้นที่ ดาวประจำพื้นที่เห็นไหมครับ ก็ ก็คือตำแหน่งดาวประจำยุคอะเพียงแต่ดาวประจำยุคมันอยู่ช่องกลาง แต่เวลาไล่ตำแหน่งไปนะครับ ก็คือ N E W เห็นไหมครับ ขอโทษ N W W N E เห็นไหมครับ S N แล้วก็ S W E แล้วก็ S E ดังนั้นดาวประจำยุคคือต้นกำเนิด ในการเดินดาวประจำพื้นที่ บ้านทุกหลังถ้าไม่รู้ดาวประจำยุค ก็หาดาวประจำพื้นที่ไม่ได้ และเมื่อดาวประจำพื้นที่ไม่ได้ เราก็ไม่สามารถจะหาดาวภูเขาดาวสายน้ำได้ แสดงว่า เอาอย่างตรงๆ ไม่รู้ยุคบ้านที่สร้าง ก็หาดาวประจำพื้นที่ไม่ได้ ไม่รู้ทิศหน้าบ้าน ก็ไม่สามารถเดินดาวประจำพื้นที่ได้ แปลว่าไม่รู้ยุคที่สร้าง ไม่รู้ทิศหน้าบ้าน ก็หาดาวประจำพื้นที่ไม่ได้ เมื่อหาดาวประจำพื้นที่ไม่ได้ กำเนิดภูเขาสายน้ำ ดาวช่องกลางที่จะคำนวณวิชาดาวเหินก็จะหาไม่ได้ อ่ะ คราวนี้เรารู้แล้วว่าดาวภูเขามาจากหลังบ้าน ดาวสายน้ำมาจากดาวหน้าบ้าน ก็คือประจำพื้นที่หน้าบ้าน ประจำพื้นที่หลังบ้านได้ดาวห้ากับสอง แต่คราวนี้แหละ ดาวหมายเลขห้าเลขสอง มันจะเดินยังไง พี่ครับ กรณีเดินดาวจำไว้นะครับ นี่เป็นทริคพิเศษ ดาวหมายเลขห้าเป็นดาวพิเศษผกผัน จำไว้นะครับ ดาวหมายเลขห้าเป็นดาวพิเศษที่จะเดินผกผันแปรผัน ดังนั้นนะครับจำไว้เลยว่า กฎข้อสามกับกฎข้อสี่ เป็นกฎพิเศษสำหรับเดินดาวหมายเลขห้าเท่านั้น โชคย้ำนะ ดาวหมายเลขห้าถ้าอยู่ช่องกลางนะครับ จะต้องเดินด้วยกฎข้อสามกับกฎข้อสี่แสดงว่ากฎข้อสามกับกฎข้อสี่ ตั้งขึ้นมาเพื่อเดินดาวหมายเลขห้าโดยเฉพาะ เข้าใจไหมครับ แสดงว่ากฎข้อสามข้อสี่ไม่ได้ใช้กับดาวหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า แต่กฎข้อสามข้อสี่เป็นกฎที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเดินหาดาวหมายเลขห้าเท่านั้น กรณีดาวหมายเลขห้าที่อยู่ช่องกลางเท่านั้นนะครับ อันนี้ต้องจำไว้เลยนะ แต่ดาวดวงอื่นที่ไม่ใช่หมายเลขห้าไม่ใช่ดาวหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่ เว้นหมายเลขห้าเป็นหมายเลขหกหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดหมายเลขเก้าเดินด้วยกฎข้อหนึ่งและกฎข้อสองตามปกติ ดังนั้นนะครับหมายเลขห้า เดินด้วยสามสี่อันนี้พี่เข้าใจใช่ไหมเห็นไหม เห็นไหมครับเราต้องเดินมาหมายเลข หมายเลขห้าเดินด้วยกฎสามสี่เดี๋ยวไปดูว่ากฎข้อสามหรือข้อสี่แต่หมายเลขสอง เหมือนเดิมทิศย่อยหนึ่งคู่ลดคี่เพิ่มเดินด้วยกฎข้อหนึ่ง เห็นไหมครับดาวหมายเลขห้าก็ต้องเดินด้วยกฎข้ออะไรเป็นทิศย่อยหนึ่งเห็นไหมครับด้วยกฎข้อสาม พี่ครับฟังนะทิศย่อยหนึ่ง ดาวหมายเลขห้าอยู่ตรงกลางก็คือ center ช่องกลาง ดาวประจำยุคเป็นเลขคู่ ห้าต้องเดินถอยหลัง มันจะต่างกันนี่จำไว้นะครับดาวหมายเลขห้าเป็นดาวพิเศษผกผัน เวลาเราจะคำนวณเราจะดูอะไรดาวประจำยุคเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ ทิศย่อยหนึ่งดาวประจำยุคเป็นเลขคู่ ห้าจะเดินลดก็คือเครื่องหมายลบพี่ครับยุคแปด บ้านหลังนี้สร้างยุคแปดเห็นไหม ยุคแปดนะครับ เป็นยุคเลขคู่หรือเลขคี่ ตอบโชคก่อนครับ ยุคแปดเป็นยุคเลขคู่หรือเลขคี่
เลขคู่ ยุคคู่
พี่ครับดาวประจำยุค ยุคแปดเป็นเลขคู่แสดงว่าทิศย่อยที่หนึ่งย้อนกลับดูเห็นไหมครับทิศย่อยที่หนึ่ง เอ็น อี หนึ่งเห็นไหมครับ ทิศย่อยที่หนึ่งดาวหมายเลขห้าอยู่ตรงกลาง ดาวยุคเป็นเลขคู่ห้าต้องเดินลบก็เดินถอยหลัง แสดงว่าเลขห้าเราใส่เครื่องหมายลบเข้าใจไหมครับแล้วเลขสอง ทิศย่อยหนึ่งนะครับสำหรับเลขสองคืออะไรทิศย่อยหนึ่งนะครับเลขสองคู่ก็ลดแสดงว่าเลขห้าก็เดินถอยหลังก็ใส่เครื่องหมายลบเลขสองก็เดินถอยหลังก็ใส่เครื่องหมายลบเพราะคู่ลบเห็นไหม จำไว้นะครับสามสี่เอาไว้กับข้อห้าเลขห้าเท่านั้น เราก็จะได้ตามนี้เห็นไหมครับเลขสองเห็นไหมครับสายน้ำก็เดินลดเพราะอะไรทิศย่อยหนึ่ง คู่ลดเห็นไหมครับเลขสองก็ยังใช้กฎข้อหนึ่งข้อสองเหมือนเดิมเพียงแต่กฎข้อหนึ่งข้อสองอยู่ที่ว่ากฎทิศย่อยหนึ่งใช้กฎข้อหนึ่งทิศย่อยสองสามใช้กฎข้อสองเท่านั้นเองแต่อันนี้เป็นทิศย่อยหนึ่งดาวหมายเลขสองยังใช้กฎข้อหนึ่งแปลว่าคู่ลด เลขห้าทิศย่อยหนึ่งใช้กฎข้อสามทิศย่อยสองสามใช้กฎข้อสี่ สำหรับดาวหมายเลขห้าพิเศษผกผันนะครับผม ดังนั้นทิศย่อยหนึ่งนะครับเลขห้าอยู่ตรงกลางเขาบอกไว้ว่าดาวประจำยุคเป็นเลขคู่ เลขห้าจะต้องเดินถอยหลัง เห็นไหมครับโชคก็มาตั้งแล้วว่าสองก็ต้องเป็นอะไร สอง หนึ่ง เก้า แปด เจ็ดนะครับลดไปห้าก็ต้องเป็นสี่ สาม สองเห็นไหมครับ มันก็จะได้มาเป็นภาพนี้ เห็นไหม ห้าเดินลดสองเดินลด เห็นไหมครับเพื่อความถูกต้องตรวจสอบก็คือสองเดินลดก็เป็นสอง หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามแล้วก็ยกหนึ่งมาเห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะเอาหนึ่งเนี้ยเอามาลงในตำแหน่งอะไร เอ็น ดับเบิลยู นะครับไปตามทิศทางนะครับ คราวนี้ลองมาเดินดูดาวสายน้ำนะครับดูนะครับเราจะเดินดาวสายน้ำก่อนนะสอง หนึ่ง เก้า แปด เจ็ดอ่ะลองดู มันก็จะได้ภาพนี้เห็นไหมครับสอง หนึ่ง เก้าเห็นไหมครับแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามก็เป็นตามลำดับนะครับสีน้ำเงินกับตามทิศเนี่ยมันจะตรงกันเป๊ะๆเลยเห็นไหมครับแล้วสุดท้ายสามก็จะมาสอง เอส อี คือสิ้นสุดก็จะมาเชื่อมกับช่องกลางที่เป็นจุดเริ่มต้นก็จะมาสอง สองก็จะกลายเป็นอะไร สองก็จะกลายเป็นหนึ่งมันจะเชื่อมกัน เห็นไหมครับ อันนี้เราเรียกว่าเดินดาวสายน้ำแล้วต่อไปนะครับเราจะมาเดินดาวภูเขาห้าก็จะต้องเป็นอะไรสี่ที่ เอ็น ดับเบิลยู สี่แล้วก็มาสามที่ W เห็นไหมครับเนี่ยสามที่ W สองที่ เอ็น อี เห็นไหมครับเดี๋ยวสองก็จะไปอยู่ตรงนี้อ่ะลองดูภาพภาพสำเร็จตัวนี้ เห็นไหมห้าสี่สามเห็นไหมครับสอง ถ้าถ้าพี่จำทิศได้ช่องกลาง N W W N E S S S N S W E S E ถ้าพี่จำทิศได้ พี่ก็ไม่ต้องเอาอะไรนะครับ หนึ่งเออโทษสี่ N W สี่ N W เห็นไหมครับเราไม่ต้องมาไล่อย่างนี้นะสามอยู่ W สามอยู่ W เห็นไหมครับสอง N E สอง N E หนึ่ง S หนึ่ง S เห็นไหมครับสีเขียว เก้า N เราไม่จำเป็นต้องมานั่งนั่งยกไปก็ได้ถ้าเราจำที่ได้ช่องกลางไป N W ไป W ไป N E ไป S ไป N S W E แล้วก็ S E ถ้าพี่จำตรงนี้ได้นะครับ พี่จะไม่พี่จะยิ่งง่ายยิ่งขึ้นแต่ถ้าจำไม่ได้พี่ก็ลงมากรอกตัวเลขเขาบอกว่าเดินถอยหลังก็ถอยหลังไปทุกตัวถอยหลังไปทุกตัวแล้วก็ยกตัวเลขนะครับไปลงให้ตรงช่องจุดไข่ปลาสีเขียวเห็นไหมครับก็ลงไปตามช่องมันก็จะได้แค่นี้ มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก อันเนี้ยสำหรับทิศย่อยหนึ่ง ดาวหมายเลขห้าที่อยู่ช่องกลางเท่านั้นที่เดินด้วยกฎข้อสามหรือข้อสี่กฎข้อสามคือทิศย่อยหนึ่งกฎข้อสี่คือทิศย่อยสองสามไม่ต่างอะไรมาก พี่ครับเดี๋ยวโชคจะเปรียบเทียบให้ โชคขออนุญาตอ่ะให้ดูอีกโจทย์หนึ่ง เหมือนกัน กำเนิด